อืม โอ้ยง่วง
พี่น้องมาเก็บผักแว่นนี่ผักแว่นงามงาม
ง่วงจริง
นี่เลย อุ่นพ่อใหญ่อูดเจ็บอยู่นี่ นี่ผักแว่น โอ้แต่ว่าน้ำมันแห้ง อหย่างดึงบ่ขึ้น
เออโอ้ตกลง
ดึงบ่ขึ้นดอก ต้องเก็บในน้ำ จับยาวๆเติบขึ้นมาแม่
นี่ ว่าบ่เอาเงาครับว่า สั้นๆก็ว่า
เออประมาณนั้นล่ะเออเอาแต่หยอด
เป็นนี่บ่ นี่บ่ นี่บ่
อืม
เอาหอมหอมเลยผักนี่
ผักแว่นผักแว่นพี่น้อง
เนื้อปลาแว่น
ทุกอย่าง โอ้ยเก็บน้ำกล้วย
มันก็เกิดจังซี่จังซี่แหละ กล้วยนี่แหละ
นี่
พอกินกล้วยยังเขากิน เขาขายได้นี่
ผักเวนเขาเก็บงามๆเขาก็ขายได้ เขาปลูกขายเนาะ เต็มเลยพี่น้อง
เบิ่งเขาสิ ลงไปเลย
ลุมลุม เอาเลยลงล่าง น้ำลึกๆ สางหลังอยู่
สางหลังแต่ว่า
งาม
งามสางหลัง
ฟังทางผุนกับมี มันว่ามีป่าติเจ้านี่แม่ไปตาป่าไปตาสนดีเถอะละ ป่าหน่อยด้วยเนาะนี่ นกมาหากินอยู่ อันผักกินกล้วยเขาก็กินเป็นนะ
งาม
เขามีบักหอยติ
นี่คือยางแหละ
นี่พี่น้องงาม
อืมนี่ถุง เดี๋ยวกำหนึ่งสิบบาท
เออ เออ เก็บไว้จังสี่ก็ได้นี่เห็นไหมเราทั้งแต่จังสี่ เนี่ย เออนี่ดิมันก็สิออกมางามๆจังสี่
เอาบน เออเราพูด
เออเราจังสี่แล้วนี่
เออมันเป็นตลาด
จับขึ้นสูงๆจักหน่อย เบิ่งพี่น้องงาม
สูงบ่
ใส่
สูง
โอ้ยไปจับยังสูงเถอะเนาะ
โอ้หางกดเปียก เสาะดีเนาะ
เก็บเปิ้นเสียไปให้กล้วย เดาเลย <laughs> ผักแวน อาเก็บผักแวนน้ำกันพี่น้อง นี่ ใส่ถุงไว้ยอด อัวรัวดี
อืม งาม
งามงาม
อ่อน
อ่อนดี กินกับปนเนาะ แขวดีดียำละเอียดละเอียดจักหน่อย มันแขวเริ่มสภาพบ่ดีแล้ว นี่รอให้น้ำ ฝนตก มาใหม่เด้อเถอะนี่
เออให้งามกว่าเก่า
อืม ปรุงใบ โอ้เหล่าอะไรเถอะนี่
น้ำไม่ได้หลายเนาะ
นั่นเด้นั่นยอดข้างหลังนั่น โอ้ <laughs> บักจับก็มีได้นั่น
เออ
ต้นบักจับนี่ ว่ามีน้ำบักจับติ นี่ต้นบักจับ
เออ
<laughs>
รัวรัว
อ่อนรัวๆเก็บผักแวนน้ำกันพี่น้อง พ่อหยังเก่าอันนั้นล่ะเฮา
มันเป็นท่ามทง
มาทง แต่ว่าแสบกินกับปน
เออเหมือนเคยเล่าใส่เล่าใส่เนาะ
กินกับปลาแดกบวงก็แสบ อืม
พ่อบอก นี่มันดอกเอาพอละ
ไป พอละ
พอละ
ได้หลายแล้วพี่น้อง
โอ้ไป
กินบ่หมดดอกนี่เมื่อแล้วไปเฮา
ไป
เมื่อแล้วพี่น้อง
หาได้ง่ายจัง
ของกินธรรมชาติ โอ้บ่ไปจับนกแน่นกแล่นเข้าไปน้ำปาน
นี่มันจะปลากระดือ
ฮะ
นี่จะปลากระดือ
จับนกบ่ได้จับปลา อยู่นี่ก็สิเป็นปลากระเดินล่ะนี่
อ๋อ กินหน่อยหลายแล้วจังสิ
เอ้ยบ่ว่ากระสร้างแล้ว
อ่ะพี่น้องกิน ผักแว่นน้ำกันนะครับเด้อนี่ ของธรรมชาติ
ได้ถุงยางหนึ่งเก็บข้าวเดียว <laughs> เราเอาเราเอา
นี่เต็มอยู่นี่ใช่ไหมน้ำมากนี่ขึ้นเต็มอยู่ครับ
อืม ให้ฝนตกแก้หน่อยนี่ มันนี่ก็น้ำ
อืม
เต็มนี่โอ้ยมาเก็บนี่บ่อึด
ไปทุ่งนี่ไงครับ
เมื่อบ้านแล้ว
ก็จะต้นกระดันอยู่
ใส่
อยู่ตรงนั้นอยู่มองเอาไปเอาหมดแดง แล้วไปเห็นงู
นะ ต้นกระดันนะ มองจะไปมดแดงบางนึงนี่นะ
เออ ต้นกระดัน
จำต้นไว้ยามนั้นเฮามา เก็บหน่วย อูเกียวหน่อใหม่เนาะก็สิแซ่บ กระดันสมๆ เมื่อล่ะ
มาเด้อ
กลับก่อนพี่น้อง หาอุ่มก่อน
แช่เย็นบ่
โอ้ยต้องแซ่ดอก เอาไว้ทางนอกก็ได้ นี่สระน้ำ
ปลาก็ได้
ปลาก็ได้ ได้ปิ้งปลามาพร้อม ปลากินบ่หมด
ฝากไป โอ้ตำเต็ม มองเป็นไง ฮะฝาก
เมื่อบ้าน พาชมบรรยากาศข้างทาง เดี๋ยวฝนตกเข้ามาเก็บใหม่ บรรยากาศสระน้ำ
ทะเลสาบ
ทะเลสาบ
โอ้บุญเขาเห็นอย่างไรเตาบ่
อู้นกแม่เต็มอยู่ฮะ
นกเป็ด
นกเต็มน้ำเลยพี่น้อง
นกเป็ด
เต็มน้ำเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นป่าอ้อย บรรยากาศนะคะ อ่างเก็บน้ำเพราะว่าเก็บลิง เป็นว่าเก็บลิง สวนอ้อยนะนะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำหรับก่อนนะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวคุณ สวัสดีค่ะ